คุณผู้ชมครับนะฮะตามสัญญานะครับก็จากกรณีของคดีสะเทือนขวัญที่มีการใช้ สารไซยาไนด์
ค่ะ
เนี่ยนะฮะทำให้มีคนเสียชีวิตมากถึง 11 ศพณตอนนี้นะฮะซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเพิ่มมากขึ้นก็ได้
อืม
นะฮะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันหน่อยเพราะเมื่อสักครู่นะฮะทางทีมงานติดต่อได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราขอสัมภาษณ์นะครับดร.ตฤณ โพธิ์รักษานะฮะนักอาชญาวิทยาด้านพฤติกรรมและจิตวิทยานะครับตอนนี้อยู่ในสายนะครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์เสียงดังได้อีกนิดไหมฮะ
ได้ครับ ได้ยินไหมครับ
เดี๋ยวสักครู่นะฮะขอปรับเสียงนิดนึงนะฮะ
ได้ยินค่ะเดี๋ยวให้ทีมงานเราลองเพิ่มเสียงนิดนึงนะคะ
ครับอาจารย์ครับ ในเคสของ คดีนะฮะสะเทือนขวัญทั่วทั้งประเทศเนี่ยเกี่ยวกับไอการใช้ยาไซยาไนด์ไปฆ่าชีวิตคนเนี่ยฮะอาจารย์ได้ตามข่าวอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อาจารย์เราขอคุยเรื่องวิเคราะห์เรื่อง จิตใจเขาก่อนได้ไหม
อ่า
มันพอดีมันมีหลายๆเคสที่เขาอยู่ในที่เกิดเหตุนะฮะแต่เขาไม่ได้ให้ความช่วยเหลือ
ครับ
อืม
แล้วก็ทำเหมือนแบบ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม ครับ
อาจารย์วิเคราะห์เขายังไงฮะเรื่องของจิตใจเนี่ย
ถ้าในเรื่องของจิตใจนะครับ คือการที่เขาไม่แสดงอาการตกใจหรืออาการกลัวหรือไม่เข้าไปperform first aid นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นผู้กระทำ เขาเป็นผู้กระทำเองหรือเขาทราบอยู่แล้วว่าถึงช่วยไปมันก็
ครับ
ไม่ได้ทำให้ผู้ โดนวางยาพิษรอดชีวิตนะครับ
ค่ะ
หากผู้กระทำเองอยู่ตรงนั้นนะครับ ถ้าจะทำให้มัน แนบเนียนกว่านี้เขาต้อง ทำทีไปช่วย แต่อันเนี้ยมันเหมือนเขาก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง
อืม
มีประสบการณ์กับเรื่องเดิมๆหลายครั้ง ดังนั้นความตื่นเต้นจึงไม่เกิดขึ้น ถึงจะแสดงมันก็ไม่เป็นไปตามธรรมชาตินะครับ
อ๋อ
เพราะว่าระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยเคยชินกับเรื่องที่ perform ไปแล้วทำไปแล้วหลายครั้งครับ
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าหากว่าเขาทำจริงอย่างเงี้ยฮะคือเหมือน
ใช่ครับ
เขาชาชินกับสิ่งที่เขาทำเหรอ
ถ้าเขาทำจริง ใช่ครับ เหมือนสมมุติว่าเราฆ่าปลาหรือทุบหัวปลาวันแรกอะครับ แล้วเราทำ100
อืม
ครั้งอะครั้งที่100เราจะเกิดความชินไหมครับ ความชำนาญ
ค่ะ
อาจารย์เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยเอาจริงๆนะ
จนไม่
จริง
เหมือนพ่อค้าแม่ค้าเลยนะ
ครับ
เออ
โดยอาชีพเขาอ่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้ทำจริงๆค่ะอาจารย์ แล้วการที่เขาไม่ช่วยอย่างเงี้ยมันไม่ผิดปกติเกินไปสำหรับคนทั่วไปเหรอคะ
อ่า เราพูดถ้าเขาทำใช่ไหมครับถ้าเขาทำจริงๆก่อนเมื่อกี้แต่ถ้าเขาไม่ได้ทำจริงๆ
ค่ะ เออ ค่ะ
ตามปกติแล้ว คนเป็นเพื่อนกับคุณนะครับ แล้วคุณเป็นลมอ่ะเขาเรียกคนอื่นมาช่วยเหลือคุณแล้วเขาขับรถไปจังหวัดอื่นคุณว่าปกติไหมครับ
นั่นน่ะส
เนี่ยแหิละอาจารย์คือคนเขาตั้งข้อสงสัยเยอะแล้วก็ยังมีอีกเคสหนึ่งอย่างเงี้ยอย่างเคสของคุณก้อยเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าที่เขาไม่ช่วยเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเขากำลังคิดว่าเขาจะไม่คบแล้วเขาไม่อยากคบแล้วคนคนนี้เขาก็เลยรีบไปธุระอย่างเงี้ยอาจารย์มัน
อืม
มันเป็นไปได้เหรอจิตใจมนุษย์ทั่วไปอะฮะ
เอาสติสัมปชัญญะของคนปกตินะครับคุณมันฟังขึ้นไหมครับเหตุผล
อืมอืม
เอาคนทั่วไปเลยครับไม่ต้องเป็นนักอาชญาก็ได้ครับไม่ต้องเป็นนักกฎหมายเอาเป็นคนทั่วไปปกติสมมติมีคนเป็นลมเราไม่รู้ว่าเขาเสียหรือไม่เสียชีวิตนะครับเป็นลมก่อนคุณจะไม่ช่วยเหลือแล้วครับคุณจะเดินไปเอามือถือของตัวเองจากคนที่เป็นลมอยู่แล้วขับขึ้นรถไปอย่างเงี้ยเหรอครับ
เนาะ ค่ะ ใช่นั่นน่ะสิ
อันนี้มันผิดปกติวิสัยเราไม่ต้องพูดถึงการเป็นอาชญากรหรือไม่เป็นอาชญากรก็ได้ครับเราพูดถึงความเป็นคนก่อนครับความเป็นคนปกติก่อน
อืม อืม ค่ะ
อาจารย์เนี้ย
สามัญสำนึกเงี้ยครับ
ผมขออนุญาตนะขออนุญาตเราลองมองอีกมุมนึงนะมองให้มันเป็นหลายๆมิติ
ครับ ครับ
ถ้าหากว่าเขาไม่ได้ทำจริงๆ
อืม
เขายังไงเขาไม่ได้ทำเลยนะสุดท้ายผลมาคือเขาไม่ได้ทำการที่เขาไม่ช่วยเหลือเพื่อนต้องย้ำว่าเพื่อนเพราะทุกคนที่เกิดเหตุเนี่ยมันคนรู้จักเขาทั้งนั้นเลย
ครับ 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 ครับ
อืมอืมอืม
ครับ
คนคนนี้ถ้าหากว่าเห็นคนรู้จักเห็นเพื่อนมีปัญหามีเหตุการณ์ที่ต้องช่วยเหลือแต่ไม่ช่วยเนี่ยถือว่าเขามีสภาพทางจิตไหม
อืม
ผมถามงี้ดีกว่า
อย่างน้อยนะครับความปกติตามกระแสหลักที่สังคมควรจะปฏิบัติพฤติกรรมเขาหนึ่งไม่ปกติแล้วเพราะว่าพลเมืองดีหรือแม้กระทั่งมนุษย์ทั่วไปนะครับเอาคนป่าก็ได้ครับหรือพวกลิงพวกสุนัขก็ได้ครับเวลาเจอเพื่อนที่บาดเจ็บมันจะมีการช่วยเหลือครับ
อืม อืม
คนที่ไม่ช่วยเหลือเนี่ยมันก็บ่งชี้ได้ว่าพฤติกรรมหรือบุคลิกภาพที่เขาเป็นอย่างนั้นน่ะมันไม่ปกติจากคนมันไม่ปกติแตกต่างจากคนทั่วไป
อืมค่ะแล้วอย่างเงี้ยเราสามารถจะแยกแยะได้ไหมคะอาจารย์ว่าในกรณีแบบเนี้ยถือว่าเขาเนี่ยเป็นอาการพฤติกรรมป่วยทางจิตหรือแบบนี้เราเรียกว่าฆาตกรต่อเนื่องได้เลยคะ
ถ้าเขากระทำจริงๆนะครับ
ค่ะ
มากกว่า3ศพขึ้นไปถือว่าเป็นฆาตกรรมต่อเนื่องแล้วครับ
อ๋อมากกว่า3รายขึ้นไปเหรอคะ
อัน
ใช่ครับ
นี้ในมุมของอาจารย์นะ
คือฆาตกรรมต่อเนื่องนะครับสามารถเกิดขึ้นได้ศพที่1ศพที่2มีระยะห่างกันตั้งแต่ระยะชั่วโมงนะครับจนถึง10ปีครับ ศพแรกกับศพที่2ห่างกัน10ปีก็ยังเรียกว่าฆาตกรต่อเนื่องอยู่ตราบใดที่ผู้ฆ่าเป็นคนเดียวกันนะครับ
อื
แต่อย่างนี้สิฮะอาจารย์ผมขออนุญาตกล่าวถึงแล้วกันเนาะคือทางที่ปรึกษากรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยฮะ
ม
ครับ
เขาบอกว่า มันต้องแยกแยะให้ดีเขาบอกงี้นะฮะเขาบอกว่ามันต้องแยกแยะระหว่างฆาตกรต่อเนื่องกับฆาตกรทั่วไปเขาวิเคราะห์ว่าอย่างเคสนี้ถ้าหากว่า
ครับ
ผู้ต้องสงสัยทำจริงๆผู้ต้องหาทำจริงๆเนี่ยเขามองว่ามันเป็นเรื่องของการประสงค์ต่อทรัพย์มากกว่าการเป็นฆาตกรต่อเนื่องอาจารย์คิดต่างตรงนี้ไหม
ครับ อ๋อผมคิดต่างแน่นอนครับคือฆาตกรต่อเนื่องอ่ะแรงจูงใจแต่ละรายของแต่ละ killer นะครับจะต่างกัน ส่วนใหญ่ในเพศหญิงนะครับตามพันธุกรรมแล้วก็การเก็บข้อมูลทางสถิติมาแล้วเนี่ย แรงจูงใจอันดับหนึ่งของฆาตกรต่อเนื่องเพศหญิงคือการประสงค์ต่อทรัพย์
อืมอ๋อ
นะครับส่วนเพศชายจะเป็นเรื่อง sexual drive นะครับเกี่ยวกับทางเพศ
อืม
ทีเนี้ยการที่เขาประสงค์ต่อทรัพย์หรือไม่ประสงค์ต่อทรัพย์แต่มีการฆาตกรรม ต่อเรื่อยๆมามากกว่า1ศพ2ศพ3ศพอันนี้เรานับเป็นฆาตกรรมต่อเนื่องครับเพราะมันเกิดขึ้นต่อเนื่องจากผู้ฆ่าคนเดียวกัน
อืม อืมก็คือไม่ได้เราไม่นับกันที่เรื่องเหตุจูงใจแล้วมันชัดเจนอยู่แล้วแต่ยังไงก็ตามถ้าวัดจากพฤติกรรมก็สามารถเรียกได้ว่ากรณีแบบเนี้ยคือฆาตกรต่อเนื่องถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ เขาฆ่าคนไม่ว่าจะวิธีใดก็ตามเขาคือฆาตกรครับและคำว่าต่อเนื่องคือทำมาเรื่อยๆ1
อืม ค่ะ
2 3 4 5 จนถึงเกิน10เนี่ยก็คือฆาตกรต่อเนื่อง
อ่ะ ก็นับได้ ค่ะ
รายนี้ถ้าเขากระทำจริงๆนะครับจะเป็นรายที่8ของประวัติศาสตร์ประเทศไทยและน่าจะเป็นฆาตกรต่อเนื่อง เพศหญิงคนแรกนะครับ
อาจารย์ครับ
โอ้
คืองั้นคือขอวิเคราะห์ตรงนี้ให้หน่อยอาจารย์ว่างั้นหมายความว่าถ้าหากว่าเขาทำจริงๆ
อืม
ถ้าเขาทำจริงๆแล้วอย่างที่อาจารย์บอกมาเนี่ยหมายความว่าอนาคตไปเรื่อยๆนะฮะ เขาอาจจะทำอีกแล้วมันอาจจะไม่ใช่การประสงค์ต่อทรัพย์ละแต่เหมือนว่าเอาการประสงค์ต่อทรัพย์เนี่ยมาหลอกล่ออีกทีหนึ่งเพื่อที่จะฆ่าชีวิตคนมันน่าจะเป็นอย่างนั้นในอนาคตเหรออาจารย์
ครับ เป็นไปได้ครับคือเราไม่มีทางทราบได้เลยว่าจุดประสงค์ที่เขาสังหารคนเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรแต่เท่าที่ดูจากหลักฐานนะครับเท่าที่ดูจากหลักฐานแล้วก็ หลายๆข้อมูล ของหลายๆศพครับหลายๆผู้เสียชีวิตก็คือมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งนั้นเลย
อืม
มีเรื่องทรัพย์สินนะครับ มันก็น่าจะเป็นแรงจูงใจอันดับหนึ่งตอนนี้นะครับส่วนในอนาคตถึงเขาจะสังหารคนแต่ไม่ประสงค์ต่อทรัพย์แต่
อืม
สังหารคนไปเรื่อยๆแบบนี้ก็น่าจะเป็น ความชอบส่วนตัวเป็นกิจกรรมที่ทำแล้วรู้สึกตื่นเต้นทำให้มีความสุขนะครับอันนี้ต้องตรวจสุขภาพจิตของผู้ก่อเหตุด้วยครับ
อืม
อาจารย์แต่ว่าคืออย่างกรณีนี้นะฮะที่ยังเป็นที่สงสัยในสังคมอยู่เนี่ยคือเขาจะเลือกเหยื่อที่เป็นคนรอบข้างเขานะมันจะอยู่ยังอยู่ในกลุ่มอยู่เพราะว่าอย่างที่มีการวิเคราะห์ข้อมูลมาทางตำรวจบอกมาว่าก็คือว่าเขาจะเลือกเหยื่อที่อยู่ในแฟลตตำรวจเป็นหลัก
ใช่ครับ ครับ คืออันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับมันจะมี category ของเหยื่อของฆาตกรต่อเนื่องซึ่งฆาตกรต่อเนื่อง มันมีงานวิจัยนะครับฆาตกรต่อเนื่องเพศหญิง 90% นะครับจะเลือกสังหารคนคุ้นเคยครับในขณะที่มีแค่ 15% เท่านั้นของฆาตกรต่อเนื่องชายนะครับที่จะสังหารคนรู้จัก ส่วนใหญ่ผู้ชายเนี่ยถ้าจะฆ่าคนน่ะเหยื่อของเขาเนี่ยเป็นคนแปลกหน้าซะส่วนใหญ่
อ๋อ
ส่วนผู้หญิงเนี่ยจะฆ่าคนใกล้ชิดครับแล้ว location ที่ใช้เนี่ยของฆาตกรต่อเนื่องเพศหญิงจะใช้ location ที่ผู้หญิงเนี่ยมีความคุ้นชินรู้ทางหนีทีไล่ดีเป็นโซนแถบที่ตัวเองมีความชำนาญส่วนผู้ชายนะครับเพศชายจะฆ่าในที่ที่ห่างไกลจากที่อยู่อาศัยของตัวเอง
อืม อืม อืมอืม
ครับ
โอ้โหฟังแล้วตกใจนะ
อันนี้วิเคราะห์เชิงพฤติกรรมกันแบบชัดเจนเลยซึ่ง
อันนี้คือจากสถิติเลยนะ
เออ
ผู้หญิงจะเลือกจากคนใกล้ชิดและคนรอบข้างเหรอถ้า
โอ้โห อืม
ครับ
ฆาตกรเป็นผู้หญิง
อือหือ
ส่วนใหญ่ผู้หญิงครับจะฆ่าคนใกล้ตัวอย่างเช่นลูกของตัวเองสามีของตัวเองเพื่อนบ้านเพื่อนอย่างเงี้ยครับคนรู้จักครับ
อืม
โอ
และวิธีวาง้ยาพิษเป็นวิธีที่ผู้หญิงนิยมใช้มากที่สุดด้วยเพราะว่าไม่ต้องปะทะ
อืม
อ๋อไม่ต้องใช้กำลังไม่ต้องใช้แรง
ไม่ต้องมาเผชิญหน้าตรงๆก็แค่ให้ยา
ทุ่นแรง ทุ่นแรง
ค่ะทุ่นแรงทีนี้ค่ะต้องถามอาจารย์ถึงเรื่องของไซยาไนด์กันสักหน่อยเพราะว่าหลายคนตอนนี้เองเนี่ยก็ตื่นตระหนกเหมือนกันว่ามันหาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะอาจารย์
ครับ
ครับ จริงๆมีคอมเมนต์จาก ทางบ้านเยอะนะครับที่มาบอกว่ามองว่ามันเป็นดาบสองคมเนาะ
อืม
ว่าเราจะมาพูดว่าไซยาไนด์มันทำอะไรได้บ้างอันนี้มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับแต่
ค่ะ
ครับ
ผมคิดว่า อย่างน้อยการที่ประชาชนทราบให้เท่ากับอาชญากรหรือทราบมากกว่ามันก็จะมีประโยชน์มากกว่า
อืม
มันจะดีกว่าที่ประชาชนไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับที่เรารู้ข้อดีข้อเสียของไซยาไนด์เนี่ยหรือยาพิษต่างๆหรือวิธีการดูศพวิธีการดูเมื่อได้รับสารพิษเนี่ยมันรู้ไว้เพื่อป้องกัน
ค่ะ ค่ะ
เพื่อระวังเพื่อให้เอะใจนะครับเพื่อให้เรามีตัวเลือกรู้เพื่อให้เกิดการตั้งคำถามสมมติว่าศพ หัวใจล้มเหลวอย่างเงี้ยครับที่เราเห็นหลายๆรายที่เขาฟันว่าติดคดีเป็นหัวใจล้มเหลว อันนี้ก็คือการชันสูตรศพเบื้องต้นครับคือหัวใจล้มเหลวเนี่ยมันจะเป็นภาวะที่เกิดขึ้นได้หากใช้ไซยาไนด์มันมีทั้งแบบสูดดมและแบบรับประทานนะครับไซยาไนด์เนี่ยมันมีในหลายรูปแบบมากมันมีทั้งแบบ
อืม อืม
liquid แบบของแข็ง
อ
ของเหลวแบืบก๊าซแล้วมันไม่มีกลิ่นไม่มีสีอย่างเงี้ยครับเราก็เลยจะ
ม
detect ได้ยากหน่อยหากไม่ชันสูตรลงลึกไปเนี่ยจะไม่ทราบเลยว่าโดนไซยาไนด์
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
อย่างนี้มันวิธีการป้องกันตัวมันก็ค่อนข้างลำบากนะอาจารย์
ใช่เพราะไม่มีกลิ่นไม่มีสีมัน
ใช่ครับ
ยากมากเลยค่ะเราต้องทำยังไงคะอาจารย์
คือสารพิษเนี่ยครับมันจะใช้ใน วิชาชีพที่เฉพาะอย่างเช่นในโรงงาน เกี่ยวกับทอผ้าโรงงานอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเครื่องเพชรแร่ทองเหมืองแร่อย่างเงี้ยครับ คืออยู่ดีๆถ้ามันเจอขวดไซยาไนด์มีสารเคมีไซยาไนด์ขวดที่มีสารเคมีแบบนี้ร้ายแรงอยู่ในห้องนอนอันนี้ก็ผิดวิสัยแล้วครับ
อืม
เพราะว่าคดีนี้นะครับเหมือนจะ ข้อมูลที่ได้มาเหมือนพบขวดไซยาไนด์ ซึ่งต้องไปตรวจสอบอีกทีนะครับว่าใช่ขวดไซยาไนด์หรือเปล่าหรือข้างนอกเป็นขวดไซยาไนด์แต่ข้างในเป็นอย่างอื่นอันนี้ก็ต้องดูข้อมูลให้แน่ชัดอีกทีหนึ่งนะครับ การป้องกันทำได้ครับหากเราทราบหากเราทำอาชีพเกี่ยวกับจะต้องสูดดมไซยาไนด์เนี่ยมีตั้งแต่การใส่หน้ากากแล้วก็
อืม
ออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์หรือว่าการหายใจออกซิเจน 100% เข้าไปในร่างกายครับ
อื
มีแม้กระทั่งการกลืนถ่านนะครับเพื่อดูดซับสารพิษไซยาไนด์ครับ
ม อ๋อ
อืม อาจารย์ครับตอนนี้มันมีอีกหนึ่งข้อมูลที่ออกมากันก็คือว่าเขาสงสัยว่าไซยาไนด์เนี่ย สามารถไปหาที่ร้านขายยาได้ไหม
เออ
เขาสงสัยกันเพราะว่าพี่สาวของผู้ต้องสงสัยเนี่ยเขาเปิดร้านขายยาอยู่
เขาน่าจะใช้ความรู้ทางด้านพิษวิทยาหรือความรู้ของการเป็นเภสัชกรเนี่ยแนะนำได้ครับ คือเขารู้แน่นอนเรื่องไซยาไนด์เนี่ยแต่ถ้าจะไปหาซื้อคงไม่ใช่ร้านขายยาไม่ใช่ที่ที่คุณจะไปหาไซยาไนด์เจอครับ
อืมอ๋อแต่อาจจะได้ความรู้มาจาก เภสัชส่วนหนึ่งว่ามันต้องทำยังไงกับสิ่งที่ได้มาหรือว่าไซยาไนด์ถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ครับเพราะมันคือวิชาที่เภสัชกรจะต้องเรียนครับ toxicology
อ๋อ อืม
อาจารย์วิเคราะห์มองว่าคดีนี้เนี่ยมันน่าจะไปทางแนวทางไหนฮะ
โห
วิเคราะห์จากหลักฐานที่มีตอนนี้จากพยานบุคคลนะครับถ้าตอนนี้กำลังรอผลชันสูตรที่แน่ชัดอยู่นะครับเรายังไม่สามารถฟันธงได้ถ้ายังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์หรือทางนิติเวชนะครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับผมขออนุญาต
ซึ่ง
เสริมตรงนี้นิดเดียวคือตอนนี้เนี่ยทาง
ครับ
มีผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยนะฮะมี2รายก็คือว่าสารวัตรปู กับ
ครับ
คุณก้อยที่เขาชันสูตรแล้วเนี่ยปรากฏว่าพบนะฮะพวกสารไซยาไนด์อยู่ในร่างกาย
ครับ ครับ
พบอยู่2อ่ะ
อือฮึ อันนี้มันก็น่าจะเพียงพอแล้วครับกับพยานแวดล้อมแล้วก็ การเชื่อมโยงคดีอื่นๆผมว่ามันเพียงพอแล้วครับ
อืม อืมมัน
ถ้า ให้อาจารย์วิเคราะห์ไปในแนวว่า ผู้ต้องหาเขาไม่ได้ทำอ่ะ มันน่าจะวิเคราะห์ไปทางไหนได้บ้างเพราะว่าต้องยอมรับว่าณวินาทีนี้เขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะอาจารย์เพราะเขายังไม่ได้ยอมรับฮะ
คนที่ไม่ได้ทำนะครับ ใช่ ถ้าไม่ได้ทำนะครับถ้าเป็นผมแสดงความบริสุทธิ์ใจมันมีหลายวิธีครับมีตั้งแต่ให้ความร่วมมือกับตำรวจยอมให้ตรวจร่างกายนะครับแล้วก็การทำลายหลักฐานจะไม่เกิดขึ้นกับผู้บริสุทธิ์นะครับ
ครับ
อืม อืม
เขาทำลายหลักฐานหลายอย่างนะครับมีการเผาทิ้งมีการ ว่าจ้างวานให้บุคคลอื่นนำไปทิ้งนำไปซ่อนอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่ยินยอมให้ตรวจร่างกาย
อืม ค่ะ
อ่า
อ่า
ให้สังคมตัดสินเอาเองดีกว่าครับว่า ผู้บริสุทธิ์หากเราเป็นผู้บริสุทธิ์เราต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจมีวิธีใดบ้างที่เราช่วยเหลือทางคดีกับผู้เสียหายได้
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ผมรบกวนอย่างนี้หน่อยสิผมว่าอาจารย์น่าจะตอบได้หลายๆคนเนี่ยในสังคมมีคำถามอันนี้คือเขาบอกเขาจะไปให้การในชั้นศาล
ครับ
อืม
เขาไม่ให้ตำรวจสอบสวนลองแยกแยะตรงนี้ให้เราฟังหน่อยครับ
ครับ เขาต้องการจะต่อสู้ใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เขาคงคิดว่าเขามีหลักฐานที่จะทำให้เขา บรรเทาโทษได้หรือว่าทำให้เขาพ้นจากข้อกล่าวหาแต่ทางผู้เสียหายและนิติวิทยาศาสตร์และตำรวจก็มีหลักฐานเหมือนกันครับคราวนี้ก็ต้องมาดูกันว่าหลักฐานใครจะ
อืม
ชัดเจนกว่ากัน
คือเขาเลือกที่จะขอต่อสู้ด้วยหลักฐานถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับเขาต่อสู้เขาจะยืนยันความบริสุทธิ์เขาด้วยหลักฐานเขาบอ
ก็
อืม
กว่าเขามีนะครับ
อืม
อ๋อเขาก็เลยจะไม่ให้ปากคำกับตำรวจ
อืม
อาจจะให้ปากคำเท่าที่เขาอยากจะให้ครับซึ่งการให้ปากคำจะโกหกหรือไม่โกหกก็ได้ครับ
อืม อืมทีนี้ค่ะหลายคนกังวลว่าพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะอาจารย์มันจะมีพฤติกรรมลอกเลียนแบบในอนาคตหรือเปล่าอาจารย์คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คะ
มีแน่นอนครับ
โอ
โอ้โห
อย่าง
้ย
อาจารย์มีแน่นอนเลยเหรอ
น้อยคำว่าไซยาไนด์อย่างน้อยคำว่าไซยาไนด์เป็นคำศัพท์ใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการจะ หรือมีไอเดียที่จะสังหาร
โอ
มันไม่ต่างจากการดูหนังครับการดูข่าวเนี่ย
้ อืม
ไอเดียการฆาตกรรมจากหนังสือการ์ตูนก็มีครับดังนั้นการออกมาให้ความรู้แบบนี้มันเป็นจะมองว่าเป็นดาบสองคมผมว่ามันไม่ถูกเพราะว่า
อืม
ถ้าคุณอ่านการ์ตูนมันจะมีการ์ตูนของญี่ปุ่นอันนึงนะครับการ์ตูนที่เกี่ยวกับนักสืบเนี่ย เขาก็พูด detail การฆาตกรรมตั้งหลายอย่างอย่างนั้นหนังสือก็ต้องผิดเหมือนกันนะครับหนังสือการ์ตูน
อืม อืม
ครับ
อืมค่ะอาจารย์
โอ้โห
มีอยู่แล้วครับการเลียนแบบ
เคย อาจารย์เคยบอกไว้ค่ะว่า ทุกอาชญากรรมจะทิ้งร่องรอยไว้ทุกครั้งอย่างคดีนี้ค่ะอาจารย์มองว่ามันมีอะไรที่มันย้อนกลับไปให้สังคมต้องคิดบ้างคะ
ครับอย่างหนึ่งนะครับที่เห็นตาม footage ต่างๆร่องรอยของพฤติกรรมครับการพยายามแสด
อืม
งความตกใจหรือความเสียใจมันจะไม่แนบเนียนนะครับ เราจะไม่พูดเรื่องคำพูดละกันเพราะว่าผมขอพิจารณาจากวิเคราะห์จากพฤติกรรมอย่างเดียวเพราะว่าพฤติกรรมการแสดงออกทางด้านร่างกายครับมันสะท้อนถึงความรู้สึกข้างใน
ค่ะ
การที่เจอเหตุการณ์ซ้ำๆแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่คนอื่นรอบตัวตกใจแต่เราไม่ตกใจเป็นเพราะอะไรครับ เพราะเราเจอมาหลายๆครั้งซ้ำๆเราเคยชินนะครับ
อืม
ครับ
ดังนั้นพฤติกรรมของอาชญากรนะครับจะทิ้งร่องรอยหลายอย่างมากทั้งด้านภายนอกภายในทางเคมีพยานหลักฐานโดยที่เราไม่จำเป็นต้องฟังอะไรจากปากอาชญากรเลยครับ
อ๋อสภาพแวดล้อมพยานหลักฐานสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เป็นคำตอบในตัวมันอยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
มีเชื่อมโยงกันได้หมดเลยครับช่วยเหลือคือข้อมูลพยานหลักฐานมันมีหลายอย่างมากนำมาช่วยเหลือ
อืม ค่ะ
เชื่อมโยงกันได้หมดเลย
โอ
อืม
แต่ถ้าสารภาพก็จะอาจจะเป็นบรรเทาโทษทำให้
้
ค่ะ
โทษ เบาลงแต่อันนี้ปฏิเสธจะต่อสู้ก็เอาให้ถึงที่สุดครับ
อืม
โอ้โหอ่ะโอเคฮะขอบคุณอาจารย์มากเลยได้ความรู้นะ
ครับ
ฮะเพราะว่าเวลาค่อนข้างจำกัด
ยินดีครับ
ขอบคุณมากนะคะ
นะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ตรินนะคะก็มาพูดคุยกับเราหลายต่อหลายครั้งเหมือนกันแล้ว
ครับ
ใช่
ก็เป็นคนที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ได้อย่างชัดเจนด้วย
ฟังแล้วแอบใจหายที่อาจารย์บอกว่าอนาคตมีโอกาส
ใช
ที่จะมีพฤติกรรมลอกเลียนแบบ
่ จริง
โอ้โหต้องหาวิธีป้องกันกันนะยังไงดีย้ำอีกครั้งนะฮะบทสัมภาษณ์ณวันนี้เนี่ยคือเราต้องบอกก่อนว่าคุณแอมเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะฮะ
ค่ะ อืม
นะเขายังไม่ได้ให้การรับสารภาพแต่ประการใดนะ
ค่ะ
ฮะเราจะไปฟันธงว่าเขาคือคนที่กระทำทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นที่สังคมสงสัยอยู่เนี่ยไม่ได้
ยังไม่สามารถตัดสินแบบนั้นได้นะคะ
นะครับ
ก็ต้องติดตามกันแหละว่าสุดท้ายแล้วรูปคดีนี้จะออกมาเป็นในรูปแบบไหนแต่ว่าเมื่อสักครู่ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะกับดร.ตฤณ โพธิ์รักษานะคะนักอาชญาวิทยาด้านพฤติกรรมและจิตวิทยาที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ